สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ไม่กินจะเถาะ
สวัสดีพี่น้องยิงข่าวต้องลุงใหญ่ภาพเด้อ
สบายดีพี่น้องมามากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง
ปลาดีปลาดีกินตำปลาพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ
ตำปลา อาหารเที่ยง
ผมดึงถึงน้ำดึงถึงน้ำ
สูงมันก็ตื้อแล้ว
เออ
ทำมากี่บ่
สบายดีพี่น้อง ข่าวด้วยพี่น้อง มาจะกินบ่มากินบ่เช็คหมูไปคนเลย
ต้มเลยห่อพักกับขักไม่ใช่
นะ
ต้มห่อพักกับขัก
อืม
โอ้ย เสียงไอออกออก เต้น้อยกับป้าแอมเพิ่นมาเล่นนำ
สบายดีไหมสบายดีไหม
มีผู้ว่าน้องแอมหนาหักอีกได้ อัน น้องแอมหนาน่ารักว่าสั่น
อ้าว
พอๆกับอาเต้นะพี่น้องอ้าวเจอตบ เต้อากับ อาไว้ให้ชมหมูสปาลุงไว้
บ่บ่
ชมหมูจะดูลูกเป็นวัด
เบิ้งหายเตินน่ะเพิ่นหาย
นั่งไว้
อืม
มามานั่งเลยไว้
บ่หายสิ
หนังกำใจบ่ ไปบ่ไปไหม
ไว้
ไปไปหนังกำใจไป อืมบ่ไปบ่ไป
ใครจะเทิมใจก็ผ่าน ที่จะให้เอง
หายเองอยากหายแล้วก็หายเอง
มามามานั่งกินนั่งกิน ได้ยังว่าใจ เออบ้านกินอะไร
บ่
น้ำจะกินอะไร
เหลือที่มา
กินอะไรโมเพชรบ่
แก้วนะคนแก้วนะ
กินแก้วแล้ว
อืม
คาย อ่าว่าแล้ว
อมบึงโง่คือแขวงอ
เอามามาเอาน้ำมา
บ่เพชรดอกยามัน
บอกเพชรเหรอ
หมอเอาน้ำใส่อิ้วมาเธอบ่อยาก
โอ้ยมันกิน
เออกินแล้วเธอหนึ่ง ก็มานั่งเห็นโอ๊ย ไม่นั่งเห็นงอนปูลูบางกล้องกันนี่ เอาเฮ็ดแต่หัว กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ยกเข้าบ่ายไปจ้ะ
อืมข้าวบ่ายจะจักโมงอะ
ไป
บ้านสภาพมันคนอยากเขาจะเผามาอย่างนั้น เราถึงค่อยเลย เขาเขา
น้ำไปยัง
ไม่กิน
ไปยังน้ำห้อน
เด้อกระเพข้าวต้มน้ำหอดไม่หายอยู่
น้ำห้อน
โอ๊ย
น้ำห้อนน้ำห้อน
ยังได้ลวกสร้างอยู่จังหน่อยนี่
มาพี่มาพี่อ่ะ
มึงดูไปพิงนั่นพิงนี่อยู่
ข้าวอะไรหน่อย
มาพี่พี่มาพี่อยู่พี่
ไปพิงอันนั้นพิงอันนี้อยู่
เอาเอาลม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 
โอ้
เอาเอาขักโอ้โอ้โอ้
โอ้ยเตะเอ้ย
มันจะล่มนะยับไปเออ
ครับทางนี้มันก็เจ้าทางว่ามันล่มเนาะ
มันลบเลยนะเนี่ย
เอาเลย
เออ
บักไหนก็ได้
ยึดหมุนได้
โอ้ยเตะเอ้ยบอกว่าอย่าเห็ดอย่าเห็ดออก
มันลบเยอะ
เก่งแล้วเบรนะ
มาพี่
วางมันถึงหมอมัน
เตรียมเล็บเบรไปเตรียมนะ
ยา
อย่าเห็ด
หักเธอหนึ่งแล้ว
อิ่มไหมพี่น้อง
เอาเนี่ย
อย่าคมลง
สองมื้อแล้วสใจกินข้าวเนาะ
อ่ะอ่ะ
ที่แรกก็มึงดีใจไปกินของ
อืม ชิบเปลืองขาวข้าวนี่แหละ
ป๊อบลบไปเลยหนุ่มปะ
แอปปี้หน่อย
อะไร
ไปเขาแล้ว
ยังเวียนพระขาวจะไป
ที่เขาห้อง
เต้น้อย
ตั้งที่ไหมบอกกัน
แล้วต่อยมาหลอก
นั่งดู
หน่อยสั้นนะ
อ่าดูตัว
เราที่ยังใหม่
อ้อมผ้าขาวโอ้ย สองมึงหนาผู้นั้นหนาผู้นี้ สิว่าเขากินยังเด้สิว่าว่าจังเนาะ
เอาราคาแพง
กินข้าวเที่ยงแล้ว ก็อยากกินอะไรจังกินเนาะ กินกับเอื้อย
ไหนลงสายไปเลย
ปลาถ่านจะไพ่ไป
ถ้าไปกินข้าวเก้าโมง ก็ใส่ร้ายมา
อือเอาใส่ลายเต๋อบ่ลายกันเลย
ยุบใส่แล้วตะไคร้เนี่ยของใต้จะอุดกินได้ไหม
มีมาเราไปแล้ว
ขึ้นมาแล้ว
ตักไอ้เด้อต้มยังอยู่ไหน
นอนบอกอะไรกินนมบ่ยายกินนมบ่
นี่คือน้ำซุปของพ่อ
นี่ นี่ นมครับนมนะ
นมแดงปี
นมเด้
เจ็ดนมบ่ได้เอามา
อ่านมบอกมา
เบื่อโลก สิบสองโมงหรือมานอนเลย
ชอบโง่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ตดบ่ ตดบ่
เออ
โอ้
นมแน่
นมเด้ เออไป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 เมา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  ไปเมาไว้
เมื่อด่วนโลกเขาเป็นแล้วนี่
โอ้
ดาวดาว เอานมใหม่น้องไว้ไว้แลน
ให้มันเอานมมาก็ได้
เอานมใหม่น้องแลนแลน
เมื่อเอานมมาน้องเต้ไป
ไว้ไว้ไว้ แลนโลด
นมเด้ว่าฉัน
มามาเพื่อมามานั่งขาไว้นั่งขานม
มันกินอาคิวคือเก่าวะ
นม
เออกินไอคือไอคิวคือเก่านะ
เพราะว่าพี่สินอนอยู่ที่เลย
นอนนี่เนาะลูกหลานเอออยากกินนมเออแพ้แพ้
แพ้
อืม
นมแล้วแล้วก็แพ้
ทาทานมก่อนมาทานม โอ้ยก่อนหู มันทานนมเนาะ เอานมมา นมมาได้
โอ้ยเนาะได้สูตรแล้วบ่เนาะอันผู้ถามอันเฮ็ดแจ่วขี้ปลานะ อันเฮ็ดเฮ็ดแจ่วขี้ปลาว่าซั่นถามสูตรจะแม่นจักบ่อนยังบ่มีไผบอกบอกไปตอนนั้นเฮ็ดเป็นแล้วบ่เนาะบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดกินผู้เดียวก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง
นั่นบทขี้ป้า
เออเพิ่นอยากเพิ่นอยากลองเฮ็ดแจ่วขี้ปลาอยากลองกินจ้ำปลาเฮ็ดแจ่วบ่เป็นก็เลย
แค่ขี้ป้า
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งซ้ำ
หัวก็เดียวลง นี่นะไป
มันยากละในเฮา
เขาเจ้าอันที่เขาเจ้าเฮ็ดบ่เป็น
ต้องเป็นเนาะ
เจ้าเป็นบ่
อืม
หิวบ่หิวบ่
หัว หัวกี่ปลาก่อน เกี่ยวลงเอาปลาไปขันของหน้าหวาน มากิน อร่อย
ขึ้นขึ้นจังหวัดที่สิบโมงคืน
ใช่ยัง
เอา
จำเรื่องนะ
เอาเสร็จนอนก่อน
จำจริง
จันก่อนมาวัน
เจ้ายังจักเบิดบ่ตัวจาน ให้เขาใช้อย่างโฮมตัวบ่
โมแม่นโมแม่นเขาบอกละนะ
เขามาหาเนาะ
โอ้
มาบอกเขามา
มันหานมเด้อ
อาจารย์ พ่อที่บ้านก็บ่ได้เนาะ
แล้ว เดี๋ยวเลือกยามันคอ
อ๋อ เขายังบ่มีชื่อเลย
เนาะ
โอ้ กายเลือดแล้ว
เออ
โอ้ เว้นจะเข้าประกาศนะ
อืม
แจ่วแจ่วขี้ปลาเนาะสิสิเว้าให้ฟังซอยปลาออกมาแล้วก็เนาะอันนี้สิเป็นสูตรซาวซุยคนอื่นเฮ็ดก็บ่จักดอก อันขั้นขั้น ขั้น ขั้นปลาขั้นปลาเออ
โอ้ย ขั้นชมขั้นชมมอขั้นป่า
ขั้นส้มขั้นบักนาวหั่นแหละพี่น้องบีบบักนาวใส่ปลาหั่นแหละแล้วก็ขั้นขั้นแล้วก็เอาน้ำมัน
ขั้นมันเสด็จ ขั้นเสด็จเอาน้ำอุใส่แก้ว
เอาน้ำมันไปเทใส่ขี้ปลาที่เขาเอาไว้หั่นแหละพี่น้องแล้วก็เอาไปขังใส่ไฟให้มันสุกแล้วก็มาปรุงใส่บักพริกข้าวข้าวคั่วน้อยหนึ่งก็ได้ เกลือเป็นนัวแล้วก็ซิมเอามักรสได้ก็ปรุงเอาพี่น้องเอ้ยมักกินจางหรือเค็มก็ดิ
นี่อุ้ยยังเขาเลยอันนี้นะนี่อุ้ยดำๆอุ้ย
แน่เหมือนกันหมูเมาหมูเมาอยู่บ่สองคนอยู่เพิ่นน่ะ
หาอะไรบอกกันเลย
เพราะ <laughs> เว้าให้กันอยู่บนมือ ขู่อันขู่ยังก็ขู่ จักเสียขู่ยังก็เว้าเป็นซ้ำ
สวัสดีพี่น้องดีละอืม
อิ่มแล้วบ่ ขู่จิ้นชุเพิ่น เฮ็ดงานไปเว้าใส่กันนำ
เราหยอกกันพี่น้องเอ้ย
เอาน่ะเอาน้ำต้มอีกบ่พอใส่
บอกถ้าจะไทยรถยาเลย
เอาอยู่
ลาแล้ว
หายมีแต่ผู้สิยาแท้
ลาแล้วพี่น้อง
จิลาไปใส่น่ะ
อืมลาแล้ว
ลาไปใส่
อิ่มละ
โอ้ย <laughs>
ได้อิ่มแล้ว
อืม
เหลือบมันเล็บยาว
เกลือผู้เดียวเนาะคือสิแซ่บยังบ่ทันยาน้ำหมูผู้นี้
กินไว้บ่ได้เจ็บแขว
โอ้เห็นวิธีแล้วหน่อใหม่คือบ่พ่อลายเลย
เออ
ระวังระวังนะ
ยังบ่พอ
มาพี่มาพี่
ไม่บ่พอ ไม่ก็ต่อว่าสั่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ผมตอบบ่ได้มันยาวเกินไป
ต่อมาหลอดปอดแปด
มาพี่มาพี่มาพี่มา
ไม่พี่น้อง มีแต่ต่อเอา
มาพี่
กินอิ่มเด้อนะ
ไม่มันบ่พอแล้วก็ต่อเอาต่อเอา
มาพี่มาพี่มาพี่นี่มาดิ
เฮ้ย
พี่พี่พี่อ่ะ
คือมานำ
คือมาแล้ว
มีแต่ตัดต่อเอาใหม่มันบ่พอพี่น้องเลยลาพี่ลาน้องพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสิผู้ทุกคนเด้อพี่น้องสบายดี